สวัสดีครับบ้านหวย Channel ครับ <coughs> อีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปที่สามนะครับสำหรับงวดวันที่ สิบหก ธันวาคมนะครับ กลางกลางเดือน เดือนสุดท้ายของปีนะครับ เรามาหาเงิน ฉลอง ฉลองปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ผิดมาหลายงวดนะครับ งวดนี้น่าจะเอาคืนนะครับถ้าไม่ออกเพี้ยนๆโอเคนะครับคำเตือนนะครับคลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับ เราจะมาพูดถึงหลักสิบหลักหน่วย เลขคู่เลขคี่นะครับ <coughs> การจำแนกคู่คี่ออกไปก็จะทำให้ตัวเลขเหลือน้อยลงนะครับ จะมีสองสูตรนะครับถ้าสองสูตรเหมือนกันนะครับ ก็แปลว่า ในสามตัวจะต้องมีเลขนั้นอยู่แน่นอนนะครับ เรามาเริ่ม กันใหม่นะครับตั้งแต่งวดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ คนดูบ่อยๆก็อย่าเพิ่งเบื่อนะฮะบางคนเข้ามาใหม่นะฮะ <coughs> ชอบอธิบายเนาะ ปีห้าแปดทั้งงวดหนึ่งถึงงวดยี่สิบสี่ครับจะมีสองชุดนะครับ กรณีชุดหนึ่งชุดสองถ้าเหมือนกันเนี่ยแปลว่าในสามตัวบนจะต้องมีเลขคี่ ปนอยู่แน่นอนนะครับส่วนจะมีเลขคี่ทั้งสามตัวหรือสองตัวหรือตัวเดียวนั้น นะก็ต้องมีเลขคี่นะครับ อันนี้มีทั้งสามตัวบังเอิญมีสามตัวเลยนะครับ งวดที่สองก็ได้เลขคี่ก็มีทั้งสามตัว งวดที่สามได้เลขคู่ทั้งสองสูตรก็มีทั้งสามตัวเลยนะแปดหกสี่ แต่มันขอบอกว่ามันไม่ใช่เช่นนี้เสมอไปนะฮะ เพียงแต่ว่าถ้าสองสูตรมันเหมือนกันก็แปลว่ามันต้องมีเลขคี่หรือเลขคู่แน่นอนนะครับ นะงวดที่สี่นี่นะครับ มีเลขคู่เหมือนกันสองสูตรก็จะต้องมีเลขคู่ในสามตัวในหนึ่งตัวในสามนี่แน่นอนนี่ก็คือมีเลขสองนะครับ ส่วนจะเป็นคู่คู่คู่แบบเลขงวดที่สามหรือไม่ มันก็ขึ้นอยู่แล้วแต่นะแต่สรุปว่า ถ้าหากว่าสองสูตรเหมือนกันเนี่ยต้องมีเลขคี่หรือคู่ตามจำนวนนั้นนะฮะ จะมีอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับอย่างน้อยหนึ่งตัว อ่าคงเข้าใจแล้วนะฮะงวดที่ห้านะครับมีเลขคี่ได้มาเลขคี่หมดเลยนะ อ่างวดที่หกได้เลขคี่ก็ได้เลขคี่มาตัวเลขเลขเจ็ดนะครับ งวดที่เจ็ดได้เลขคู่ทั้งสองสูตรมันก็มีเลขคู่ทั้งสามตัวพอดีสามตัวนะ อ่า งวดที่แปดก็เหมือนกันนะเลขคู่ทั้งสามตัวนะครับ งวดที่เก้าได้เลขคู่กับเลขคี่ที่ผมลงสีเหลืองไว้เนี่ยฮะ มันจะ มันจะแตกต่างกันนะคือสูตรชุดแรกชุดหนึ่งมันจะเป็นเลขคู่ชุดหนึ่งจะเป็นเลขคี่อย่างเงี้ย ถ้าอย่างนี้หมายความว่าในสามตัวจะต้องมีเลขคู่ปนเลขคี่นะ อย่างนี้มีสี่สองหนึ่งนะ อันนี้ค่อนข้างแน่นอนนะว่าต้องมีเลขคู่ปนเลขคี่ แต่ถ้าเป็นเลขคู่ล้วนๆเลขคี่ล้วนๆนี่มันไม่แน่ว่าจะปนไหมนะแต่ส่วนมากก็จะออกมาปนกันนะครับ อย่างกรณีงวดสิบเอ็ดเนี่ยได้เลขคู่ทั้งสองสูตรมันก็มีเลขคี่ปนนะ งวดสิบสองงวดเลขคู่สองสูตรนะครับ อ่ามันก็จะมีเลขคี่ปนนะ งวดที่สิบสามสีเหลืองก็มีคู่กับคี่นะครับ อ่าก็ปีห้าแปดยี่สิบสี่งวดไม่ผิดเลยนะทั้งสองสูตรนะครับ ต่อไปดูปีห้าเก้านะครับ อ่าไล่มานะ อันนี้ไม่เหมือนนะ สีเหลืองนี้ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน ไม่เหมือนนะ ก็จะมีคู่ปนคี่นะที่ไม่เหมือนเนี่ย อันนี้สำหรับไปประกอบเล่นสองตัวหรือสามตัวโต๊ดนะฮะ เล่นสามตัวหรือสามตัวตรงหรือสามตัวโต๊ด ปีที่สองก็ไม่ผิดเลยนะปีห้าเก้านะครับทั้งสองสูตรไม่ผิดเลย ต่อไปปีหกศูนย์นะครับ งวดสี่สิบเก้านะครับ ถึงเจ็ดสิบสอง ไม่ผิดเลยนะฮะ ก็จะมีอย่างเช่นงวดห้าสองนี่แตกต่างกันนะห้าห้าแตกต่างกัน หกสิบหกแตกต่างกันนะฮะก็จะมีคู่ผลคี่นะครับ ต่อไปในปีหกหนึ่งนะสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ งวดเจ็ดสิบสามถึงเก้าสิบหก <coughs> ก็จะมีงวดเจ็ดเจ็ดเก้านะคู่ผลคี่แปดเอ็ดคู่ผลคี่นะ แปดเก้าเก้าสิบนะก็ไม่ผิดเลยนะยังไม่ผิดเลยทั้งสองชุดนะฮะ ต่อไปดูปีหกสองนะครับ งวดเจ็ดสิบสามถึงเก้าหกนะปีหกปีปีปีหกสองเนี่ยนะผมซ้อนกันอยู่ กระดาษที่จะแปะมันไม่พอนะ ให้ดูงวดเก้าเจ็ดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะ เก้าเจ็ดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ทั้งสองสูตรต่างต่างคนต่างก็ยังไม่ผิดเลยนะ ต่อไปให้ดูในปีหกสามนะหกสาม ทั้งงวดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดมานะ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เลขแตกต่างกันนะ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้านี่รู้สึกจะเดือน เมษายนนะ อ่า ก็หยุดไปสองงวดนะครับ หยุดไปสองงวด มาหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะ พฤษภา หนึ่งร้อยยี่สิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนี้ไม่เหมือนกันนะ แล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบเก้ามาถึงหนึ่งร้อยสามสิบหก ก็ เป็นเลข คู่เลขคี่ทั้งสองสูตรมางวดหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเนี่ยผิดทั้งสองสูตรเลยนะผิด มันออกสี่ศูนย์สี่ออกแต่เลขคู่แต่นี้เราได้เลขคี่ทั้งสองสูตร เป็นการผิดงวดแรกนะเป็นการผิดงวดแรกนะครับ งวดถัดมาก็ได้เลขคู่มันก็มีเลขหกนะฮะ งวดถัดมาก็ได้เลขคู่กับเลขคี่มันก็มีเก้ากับสี่นะ งวดวันที่สิบหกเราได้เลขคู่ทั้งเลขคี่ทั้งสองสูตรนะฮะ งวดวันที่สิบหกธันวาได้เลขคี่ทั้งสองสูตรแปลว่า แปลว่าในสามตัวนี้จะต้องมีเลขคี่ปนแน่ๆอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ นะ งวดวันที่สิบหกธันวาได้เลขคี่ทั้งสองสูตร หมายความว่า ในสามตัวบนจะต้องมีเลขคี่แน่นอนนะครับปนอย่างน้อยหนึ่งตัว หรืออาจจะสองตัวหรืออาจจะทั้งสามตัวเลยก็ได้นะฮะ อาจจะออกคี่คี่คี่หมดนะเช่นเดียวกับงวดที่หนึ่งนะเนี่ย คี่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 ที่สองก็คี่คี่คี่ นะครับเป็นไปได้นะครับ <coughs> แต่ส่วนมากมันก็จะออกเลขคู่บนเลขคี่นะครับ แต่เรายืนเลขคี่ไว้เป็นหลักนะฮะหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้านะครับ ชุดแรกนี่ดีที่หลักร้อยนะฮะดีที่หลักร้อย ถ้าผิดหลักร้อยก็จะไปหลักหน่วยนะ ครับอย่างนี้เนี่ยงวดที่แล้วเนี่ยผิดจากหลักร้อยไปหลักหน่วยเนี่ย วันนี้หลักร้อยเป็นเลขคี่นะได้เลขคี่อีกนะครับหลักร้อยได้เลขคี่อีก หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้านะครับ อย่างนี้ก็อยู่หลักร้อยนะหกนี่อันนี้ผิดนะ อันนี้ อันนี้ก็ไปหน่วย ที่ผมบอกแล้วชุดแรกเนี่ยถ้าผิดจากหลักร้อยจะไปหน่วยทันทีนะไปอยู่สิบน้อยนะ อย่างนี้อยู่หลักร้อยนะ ศูนย์อยู่หลักร้อยนะ เก้าอยู่หลักร้อย แปดเลขหนึ่งนี่อยู่หลักหน่วยนะ หนึ่งอยู่หลักหน่วยเก้า สามอยู่หลักร้อยนี่ออกครบเลยนะคี่หมดเลยนะครับ โอเคนะครับ ระบบ ร้อยสิบหน่วยเป็นเลขคู่หรือเลขคี่ สรุปว่ามันจะต้องมีเลขคี่ปนอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ กรุณาช่วยกดติดตามนะฮะกดติดตามเพจกดกระดิ่งกดระฆังเพื่อ เวลามี <coughs> มี YouTube ผมทำใหม่มันจะเตือนขึ้นไปอย่างท่านนะครับ โอเคครับขอให้ท่านโชคดีนะครับ เป็นหวัดคงคงหวังว่าคงไม่เป็น <laughs> คงไม่เป็นโควิด สิบเก้า นะ <laughs> ที่นี่ยังไม่มีนะ หน้าหนาวระวังหน่อยนะครับเพราะว่าเชื้อไวรัสตัวนี้ชอบอากาศเย็นนะครับเจริญเติบโตเจริญขยายตัวใน อากาศเย็นนะครับ คือเป็นหวัดชนิดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ